รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์
สวัสดีค่ะร้อยเรื่องราววาไรตี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะกับแจนสุรางรัตน์เช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะเดินทางไปมูที่ไหนนะคะ ไปฟังธรรมะดีๆ เพื่อทำให้จิตใจเราเนี่ยได้ผ่อนคลายนะคะ ติดตามเรามาได้เลย วันนี้มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้เรากำลังถ่ายทำอยู่บนศาลเจ้าพ่อทับนะครับ ศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ศาลเจ้าพ่อทับนั้นมีทุกอย่างฮะคือมีองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการหรือว่าใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเลยนะครับการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยมีทั้งตลอดปีนะครับ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นทุกวันนะครับไม่มีการหยุดวันอาทิตย์นะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับปีนี้การทำปีชงนั้นมีอยู่ทั้งหมด4 ปีด้วยกันมีปีจอปีมะโรงแล้วก็ปีฉลูแล้วก็ปีแพะนะครับทั้งหมด4 ปีด้วยกันการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทับนั้นผมขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับเป็นแห่งแรกของประเทศไทย และปัจจุบันก็ยังมีอยู่แห่งเดียวในประเทศไทยเพราะว่าของผมเนี่ยที่ผมว่ามีอย่างมีที่เดียวในประเทศไทยเนี่ยคือของผมเนี่ยมีพิธีกรครับ พิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีปีชงก็ดีถ้าท่านไม่ชงนะฮะท่านก็มาทำเสริมดวง ให้ดวงมันดีขึ้นดวงเราดีแล้วเรายิ่งเสริมขึ้นไปมันก็ทำให้ดวงเรายิ่งดีศาลเจ้าพ่อทับนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการท่านมาไม่ยากนะครับท่านจะมาที่ศาลเจ้าพ่อทับเนี่ยท่านเอาสี่แยกบางนาเป็นหลักนะครับถ้าท่านขับรถยนต์มาเนี่ยมารถส่วนตัวนะครับท่านอย่าขึ้นสะพานสำโรงนะครับท่านไปยูเทิร์นที่ใต้สะพานสำโรง แล้วก็วนมาใต้สะพานสำโรงแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนนนะครับแต่ถ้าท่านมารถโดยสารนะครับท่านก็มาลง ที่ป้ายตลาดสำโรงด้านขวามือจะเป็น Imperial World นะครับด้านข้างของ Imperial World ท่านก็จะมองเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ว่าใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเนี่ยท่านจะมองเห็นชัดแล้วฮะอีกสักครู่หนึ่งผมจะพาท่านไปชมการทำปีชงที่ว่าไม่เหมือนนั้นมันเป็นยังไง ก็ขอเชิญครับ
เทพไทยสวยเอียะ ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวาย3 ครั้งนะคะ ขึ้นลงนะคะ ระวัง ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ยกถวาย3 ครั้งนะคะ ระวังนะคะ เทพไทยสวยเอียะ ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ขอให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง กายแข็งแรง
คือผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้ ท่านพ่อแม่พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสุขภาพจิตดีๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็เฮงเฮงเฮงนะครับตลอดปี 2567 ตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับงาน Grand Opening Super S Series โดยกลุ่มบริษัท Interlink Communication จำกัดมหาชน ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสายสัญญาณที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน และผู้นำเข้าค้าส่งอุปกรณ์เครือข่ายส่งสัญญาณ พัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อมาตอบโจทย์แก่เทคโนโลยีแห่งยุค พลิกโฉมวงการระบบโครงสร้างพื้นฐาน โดยนวัตกรรมใหม่ที่ดีที่สุดในคอนเซปต์ Smart Small Safe เน้นย้ำชัดคุณภาพเยี่ยม การันตีด้วยมาตรฐานโลก
วันนี้เป็นวันแรกแล้วก็เป็นวันเปิดตัวที่เป็นทางการนะครับ ก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์ใน Super S Series เนี่ยให้กับทุกคนได้รู้จัก แล้วก็ได้มีโอกาสเอาไปทดลองใช้นะครับ ก็ถือว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะมารองรับเทคโนโลยีของลิงก์อเมริกันเที่ยวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรม เทคโนโลยีมันจะมีการเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ infrastructure เนี่ยเป็นตัวสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบสายสัญญาณ ตัวของ Super S เนี่ยน่าจะเป็น infrastructure ที่สำคัญสำหรับโลกอนาคตต่อไปครับ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
ช่อลดาคอฟฟี่ไง
สวัสดีครับผมพัชรดาคอฟฟี่และวันนี้ผมจะมาแจกสูตร เป็นสูตรทำเครื่องดื่ม signature ของบริษัทช่อระดาคอฟฟี่ท่านสามารถทำดื่มเองที่บ้านก็ได้หรือไม่ก็ทำไปขายก็ได้เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ก็ได้วันนี้แจกสูตรฟรีนะครับสูตรแรกก็คืออิตาเลียนโซดา2สหายนะครับอ่ะไปดูกันเลยครับอ้าว ขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ
ไซรัปสตรอเบอรี่ค่ะ
ไซรัปสตรอเบอรี่นะครับอยู่ที่ 30 ml นะครับอ้าวส่งมาเลยมา 30 ml ใส่มา โอเคแล้วก็ใส่ลงไปที่แก้ว ของช่อระดาคอฟฟี่อย่างนี้นะครับ นะครับต่อไปก็คือ fruit sauce นะครับและนี่คือ fruit sauce ใส่ลงไป 1 ช้อนชามา1ช้อนชา นะครับ นี่ฮะ1ช้อนชา ปั๊บก็ให้ ใส่ลงไปต่อไปก็คือ เกลือนะครับอันนี้คือเกลือนี่นะฮะปลายช้อนเท่านั้นเกลือ ใส่แค่ปลายช้อน แล้วก็ใส่ลงไป ต่อไป
โซดา 50 ml
มาใส่มาเลยโซดาอยู่นี่นะครับโซดานะครับ50 ml ก็เต็มถ้วยช็อตนี้เลยนะครับ ปั๊บนี่ครับเต็มพอดีเลยนะฮะ50 ml ใส่ลงไป อ้าวเสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากัน เราจะได้ก่อนหนึ่งสหายนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งสหายนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆใส่ลงไป เต็มแก้วเลยนะครับ โอเค คราวนี้เหลืออีกหนึ่งสหายใช่ไหมครับก็คือการใส่นะฮะตัวไซรัปบลูนะฮะมานี่ครับนี่คือไซรัปบลูนะครับ นี่ครับ นี่คือไซรัปบลูนะฮะ20 ml เราจะใส่ถ้วยตวงต่างหากนะครับ ใส่ถ้วยตวงต่างหากนะครับยังไม่ใส่แก้วนี้นะฮะ ต่อไปก็คือโซดา100 ml ก็คือ ถ้วยช็อต นะฮะถ้วยช็อตแก้วนี้2แก้วด้วยกันใส่ไปเลยเต็มแก้วนี่คือ50 ml เทลงไป แล้วก็อีก50 ml ใส่ลงไป เรียบร้อย แล้วก็ คนให้เข้ากันก่อน เสร็จแล้วอีกหนึ่งสหาย ใส่ลงไป สีสันสวยงาม บลูกับสีแดงนะครับ นี่ครับ นี่คือสองสหายโอเคนะครับหลังจากที่ใส่ไซรัปบลูลงไปแล้วนะครับมันยังไม่เต็มแก้วเราก็สามารถท็อปปิ้งเติมโซดาเพิ่มเติมได้นะครับให้เต็มแก้วนี่ฮะ โอ้ยดูแล้วน่าทานนะครับ blue กับ red นะครับดื่มแล้วสดชื่นโอเคแล้วก็ปิดฝาโดมลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หลอดลงไป นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเมนูนี้อิตาเลียนโซดา2สหายแต่ท่านสามารถไป create ทำเป็น3สหาย4สหายก็ได้นะฮะเพราะว่าสีสันของไซรัปเนี่ยมีหลายสีด้วยกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมชิมให้ดูก่อน อร่อยสดชื่นดื่มแล้วชื่นใจท่านสามารถทำดื่มเองก็ได้ จะทำขายก็ได้นะครับสร้างรายได้เสริมได้นะครับนี่ฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะเรียนเต็มๆนะครับมาที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่คลอง3ธัญญะปทุมธานี นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าเกิดท่านอยากทำ ทุกเมนูเลยทั้งกาแฟสดอิตาเลียนโซดาและเครื่องดื่มต่างๆเรามีมากกว่า50 เมนูด้วยกันนะครับถ้าสนใจขอเชิญนะครับมาเรียนกันได้ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง3ธัญญะปทุมธานีนะครับอย่าลืมนะติดต่อกันเข้ามาทางเว็บไซต์หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับวันนี้ผมพัดช่อระดาคอฟฟี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจริญพรเนาะ ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาณวัดถ้ำเขาสวนหลวง ซึ่งวันนี้ เป็นวันเปิดงาน ปิดทองฝังลูกนิมิต ตามกำหนดการของคณะสงฆ์ ที่มีมติเป็นเอกฉันท์ว่า วัดถ้ำเขาสวนหลวงนั้น ได้รับ พระราชทานวิสุงครามซึ่งจะมี กำหนดเวลา ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 17 กุมภาพันธ์ ซึ่งขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มีจิตใจเลื่อมใสในบุญกุศล อันมี คุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็ขอแจ้งกำหนดการ อ่านปิดทองฝังลูกนิมิต วันที่ 9 วันนี้ตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ จะมีพิธีเปิดงาน 9 โมง 9 นาฬิกาตรง โดยมี ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิต เจ้าคณะจังหวัด ราชบุรี พระปิฎกโกศลได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงาน เจริญพรขอบคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นาย กิตติศักดิ์ ตรงสิริ ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ และ นายกสุวรรณประจบวัน ประธานอำนวยการการจัดงาน พี่น้องข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และสาธารณชนทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน ได้มาร่วมในงานพิธีเปิดงานวันนี้ และอาตมาภาพขอบอกบุญถึง บุญอันยิ่งใหญ่บุญกุศลที่วัดอาตมาภาพจะได้ จะมีโครงการสร้าง พิพิธภัณฑ์มหาเจดีย์พระธาตุ วัดเขาสวนหลวง ในเดือน มีนาคม พ.ศ. 2567 ที่กำลังจะถึงนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่าน ร่วมบริจาคกำลังทรัพย์ กำลัง ศรัทธาช่วยเหลือเกื้อกูล
เจริญพรญาติโยมและท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ผู้ที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกองการกุศลเนื่องในงานปิดทองฝังลูกนิมิต โบสถ์วัดถ้ำเขาสวนหลวง หมู่ที่ 11 ตำบลเกาะพระพลา จังหวัดราชบุรี ที่วัดถ้ำเขาสวนหลวงนี้ ก็จะได้จัดให้มีการ ปิดทองฝังลูกนิมิต ให้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเมื่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าได้เงินจำนวนพอสมควร ก็จะได้ถ้าเงินเหลือพอสมควร ก็จะได้ทำการสร้างพิพิธภัณฑ์ สำหรับบรรจุ วัตถุ พระพุทธรูป แล้วก็พระเครื่องต่างๆ ซึ่ง ได้สะสมไว้เป็นจำนวนมาก ประมาณก็จะได้ให้เป็นที่ประดิษฐานและเป็นถาวรวัตถุไว้สำหรับประจำที่วัดนี้ และก็เป็นการบูชา พระพุทธเจ้า เพราะว่า ทรัพย์สินต่างๆนี้เป็นรูปของพระพุทธเจ้า เป็นพุทธปฏิมากร และพระต่างๆที่ได้สะสมไว้ ตั้งแต่สมัยคันธารราชจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ก็มีหลายยุคหลายสมัยท้าววาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังขิปะเมวะสะมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง ขอเจริญพร
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์มนครปฐมยาสีฟันสมุนไพรถั่วและกลิ่นปากสะอาดสดใสมั่นใจในทุกคำพูด
ครับที่รัก เดี๋ยวโทรกลับไปนะที่รักนะแป๊บเดียวจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวออกรายการก่อนรายการเขากำลังจะออกรายการเนี่ยนะโอเคนะ วางหูก่อนนอนดูสวัสดีจ้า พอดีภรรยาโทรมา แอตติ๊กกี้กิ๊กกี้ คุณโจอี้ คุณโจอี้ครับ
อะไร
เป็นอะไรเนี่ยผมเปิดรายการคุณก็ไม่ช่วยผมเปิดมานั่งซึมเศร้าเหงาหงอยมันเรื่องอะไร
ผมไม่มีอารมณ์
เอ้าใครไปทำให้คุณอารมณ์เสีย
ก็ทะเลาะกับเมียดิ
เรื่องอะไร
ก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง
โอ้โห ไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง
ก็ทะเลาะกับเมียดิ
มันเป็นยังไงยังเป็นยังไง
เมียผมโอ้โหใช้ตังเก่งมากเลยอ่ะ
เอ้าเศรษฐีนี่คุณน่ะ
เศรษฐีนี่ที่ไหนเนี่ยก็จะมาหากินง่ายๆดูดิเมื่อวานตื่นเช้ามาปุ๊บเมียผมมาขอผม10,000
มันยังไงมันขออะไรยังไง
บาท
10,000
ใช่
ไอ้ยา
นี่คุณเชื่อไหมพักเที่ยงจะมานั่งกินข้าวกันมาขออีก20,000อ่ะ
โอ้ย30,000แล้วนะเนี่ย
นี่
โอ้ย
ยังไม่ตก6 โมงเย็น5 โมงครึ่ง
ครับ
มาขอ30,000อีก
ไอ้ยามันเอาไปใช้อะไรของมันวะ
ก็ไม่รู้ไม่เคยให้มันอ่ะ ไหนบอกว่าคุณจะพาผมไปกินข้าวไปนู่นนั่นไม่เห็นพาไปไหนเลยมันน่าจะกินแกะนี่เมีย
แหม คุยร่ำคุยรวยนึกว่าจะให้เมีย
ผมไม่มีให้เขาหรอก
ตกลงยังไง
แล้วตกลงยังไงคุณนัดกับผมยังไงจะพาผมไปกินข้าว พาผมพาอะไรไม่รู้ดิ พี่ทัวร์ได้พาไปไหนคุณพาผมมาที่นี่ดูดิโทรว่าง
ผมก็บอกแล้วว่าถั่วแระแวะไปไหนมันก็เรื่องของผม
ก็ใช่แต่ผมแวะมาคุณไม่สั่งแค่น้ำก็ไม่มีน้ำกินเลยอ่ะ
รอแป๊บได้ไหม
แป๊บไหนมากินแป๊บยาวเลยเนี่ย
แบบไม่มีหัวก๊อกติดไป
โอ้ตายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปหาเฮียสมบัติพารวย เขาจะเป็นคนเลี้ยงเรา
เอาเหรอ
ไป
มา
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านครัวกำนันกันแล้ววันนี้โอ้โหแล้ว อร่อยดูว่าอาหารมีหลายอย่างมีทั้ง อะไรนะปลาอะไรนี่ของแปลกนี่ไม่ต้องมากินภัตตาคารมากินในนี่เดี๋ยวถามกำนันว่านึกยังไงมันขายเป็ดเนี่ยเขาเรียกเป็ดปักกิ่ง ขึงหนัง แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวกุ้งใหญ่ที่สุดในนครปฐมเราไม่รู้ต้องให้เขาอธิบายเพราะเขาเลี้ยงกุ้งด้วย
ครับ
กำนันอธิบายเลย
เอาอย่างนี้เป็นไงโจอี้สะใจไหมเห็นอาหารแล้วน่ะ
แหมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สิคุณให้ไปนั่งที่นั่น3 ชั่วโมงนั่งดูถนนรถปานไปปานกลับปานไปปานมาเพื่ออะไรอ่ะ
อ้าวก็รอเฮียสมบัติพารวยไงคุณอยากรวยแบบกำนันสมบัติไหมล่ะ
สวัสดีครับกำนันสมบัติอยากรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำนันสวัสดีครับ
อยากรวยใช่ไหม
อยากรวยครับ
นี่แหละที่เขามาเปิดร้านเปิดอะไรต่ออะไรเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ยากจนมาก่อนนะกำนันครับทำไมกำนันคิดมาเปิดร้านว่าเป็นร้านกำนันสมบัติ
อ๋อเมื่อก่อนเราก็ เคยทำภัตตาคารกันมาก่อน
โอ้โหภัตตาคาร
แล้วก่อนเป็นกัปตัน
อ๋อ
อยู่กรุงเทพ
เป็นขับเรือเหรอ
กัปตัน
โอ้ยกัปตันอาหารร้านอาหาร
ยอดอาหาร
โอ้ร้านอาหาร
ก็ทำร้านอาหารมาก่อนแล้วเราก็ พาลูกน้องไปชิมนู่นชิมนี่แล้วเราก็มาดัดแปลงอาหารอย่างนี้
อ๋อ
เขาใส่3อย่างเราใส่4อย่าง
อ๋อ
เราก็ดัดแปลง เขาชื่อนี้ ชื่อหมวยเราก็ชื่อไก่
อ๋อ
นั่นก็เราก็ดัดแปลงของเราเรื่อยๆเพราะเราจะไม่ตามเขา
อืม
เมื่อก่อนเราก็ใส่ผิดใส่ถูก
อืม
นะครับอย่างแป้งซ่าสมมติก่อนที่เขาใส่มารสชาติอย่างนี้เราก็พยายามจะให้ดีเขาใส่เหล้าหงไป
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ขม
แต่ชื่อไม่ใช่นี่
กินไม่ได้ กินไม่ได้ครับ
เอาขมใช่ไหม
ขม
ก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ
ก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆเสียมั่งดีมั่งจะทำจนกว่าเราจะดี
แต่ อ่ะเพราะนั้นเราก็มาเปิดร้านเป็นร้านอาหารแบบนี้ อาชีพเดิมเลยเนี่ยเป็นอะไรมั่ง
อาชีพเดิมผมก็เคยทำไอ้พวกรายการเกี่ยวกับว่าไอ้ยกสแตนมั่ง ตามที่สมัยคอนวอย
คอนวอย โอ้เห็นไหมเห็นไหมอยู่เกี่ยวกับลูกทุ่ง
สมัยนั้นช่องเก้า
เกี่ยวกับลูกทุ่ง
ช่อง 9สมัยขาวดำช่อง 4 บางขุนพรหม
โอ้ย
โอ้โหช่อง 4 บางคุณผม
ทำไมขาวดำเลยเหรอ
สมัยขาวดำ
ดูตัวเขาเนี่ยดำทั้งคู่เลยขาว
จัด
นี่
ดำเลย
ยกสแตนมาก่อนก่อนนี้
นี่คือเรื่องราวของกำนันสมบัติ
ครับ
แล้วทำไมมารู้จักกับเขาได้ยังไงเนี่ย
ความ ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกัน
โอ้ชื่อเดียวกัน
แต่นิสัยไม่เหมือนกันนะไม่รู้เขาเจ้าชู้เปล่าไม่รู้
มาเมื่อก่
อะไรนะ
อนกินเหล้า นั่งกินเหล้าทีนี้คนก็มาเรียกบัตรเราก็หันมันบัตรไหนกันแน่ไอ้มันสองคนเนี่ย
อ๋อ
ใช่ป่ะไอ้นั่นหันไอ้นั่นก็เราเมื่อก่อนยังไม่รู้จักกัน
เออ
ตอนรู้จักก็ ไม่ค่อยมองหน้าไม่ค่อยติดกัน
ไม่ค่อยชอบที่หน้าไม่ค่อย
เออชื่อเดียวกัน
เขาชื่อมาชื่อเดียวกัน
ชอบแต่มา
ก็
เอา
เพราะนิสัยไม่เหมือนกัน
เลย ไม่รู้จะไปไหนกันก็
โอ้
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน
รู้จักกันนานไหมนานแค่ไหนครับ
รู้จักกันนานแล้วรู้จักกันนานแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันด้วย
เอาเหรอ
บ้านเดียวกัน
เพราะผม
แล้วแต่ยังไม่มีอะไรกันนะ
อยู่บ้านเดียวกันไม่มีอะไรกัน
ยังไม่มีอะไรกันนะ
ไม่มีอะไรกัน
ยังไม่เคยทำอะไรกันเลย
แล้ว กำนันเปิดร้านกี่ปีนะครับ
นี่เปิดมาทั้งหมด5 ปีว่ะ
5 ปีโอ้ยก่อนโควิดเนาะ
ก่อนโควิด
โอ้แล้วกระทบกับโควิดไหมครับ
มันก็ช่วงโควิดผมขายดีเพราะผมขายดึก
เฮ้ย โอ
อาศัยผมอยู่ติด้ถนน
ครับครับ
ตรงข้ามกับแมคโคร ติดถนนใหญ่
ไม่เอาละไม่ถามแล้ว
อย่างนี้ผิดกฎหมาย
เอาใช่ไหม
ไ
แอบขายเขาไม่ให้ขายก็ขาย
ม่ถามแล้ว พอมองเห็นอาหารปุ๊บเนี่ย มันมีความอยากน้ำลายมันสอมาน้ำย่อยมันเริ่มแล้วนะผมอยากจะถามแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่า
น้ำลาย
ไอเดียมาจากใครมันอร่อยอร่อยขนาดไหนมุมนู้นเลยเห็นฝอยๆน่ะมันอะไรอ่ะ
นี่นวดเนี่ย
อ๋อ ไอ้นั่นผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว
ฮะ
ผักบุ้งแก้วผักบุ้ง
ผักบุ้งแก้ว
มรกต
ผักบุ้งแก้วมรกตเอาส่วนไหนของผักบุ้งมาทำอ่ะ
เอาส่วนของก้านผักบุ้งมาก่อนจะทำได้
ผักบุ้งจีนไหมไม่ใช่
ผักบุ้งที่มาทำไอ้
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
อ๋อ มาซอยมาหั่นมาซอย
มาซอยแต่ก่อนจะทำได้แต่ละจานเนี่ยต้องซอยถ้าเกิดเรามาซอยเนี่ยนะถ้าเราซอยทิ้งไว้ไม่ได้
ชามต่อชามเขาเรียกเจียนเจียน
มันบางทีก็ซอยทิ้ง
เจียนผักบุ้ง เจียนไม่ได้หั่น
แต่บางๆมากเลยมันเล็กๆมากเลย
ถ้าแขกเยอะๆเนี่ยอันนี้จะไปช้าที่สุดเพราะ
ครับผมอ่ะ
ตรงนี้กุ้งใหญ่ที่สุดในนครปฐมเขาบอก
ต่อไป เอากุ้งเลยเหรอ
กุ้งเลย
เอ้านี่อะไร
นี่กุ้งผัดพริกเกลือ
เอาไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบมาไม่ต้องหยิบมา กุ้งผัดพริกเกลือเนี่ยกี่โลจานกี่โลตัว
8 ตัว
8ตัวเหรอ
8 ตัว
8ตัวราคาประมาณ
8 ตัวก็700 790
โอ้ยไม่แพงนะ
ไม่แพง
ที่อื่นก็เป็นพันนะ
เพราะวันนี้เรากินฟรีไง
แต่กุ้งเนี่ยเรากุ้งเราทำสองอย่าง
ทำยังไงครับ
ก็คือสั่งกุ้งโลหนึ่งเราทำให้สองหนึ่ง
อ๋อสองเมนู
ผัดพริกเกลือด้วย แล้วก็ผัด พริกเกลือเอาไปเผา
ผัดพริกเกลือต้มยำก็ได้
ก็ได้ต้มยำก็ได้ แล้วก็ ผัดซอสมะขามราด
ปลาคังผัดฉ่ากุ้ง
ได้หลายอย่างทำได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำ
ตัวมา เป็นๆเลย เอามาเป็นๆเลย
สด
สด แต่เราส่วนมากจะขายจะเนื้อและหัวของเราจะเป็นแขก
สดและ อ๋อ
สำหรับที่มาทานอาหารเป็นครอบครัว
ครับ
แต่ว่าถ้าแขกทานเหล้า
อืม
ก็จะหัวจริงๆว่าหัวมันจะดีกว่า
อ๋
โอ้
เนื้อ
ไม่ต้องไม่ใช่ปลาฟิตใช่ไหม
อ
ไม่ของเราเป็นตัว
ครับ เพราะปลาฟิตหรือเปล่า
ปลานี่มาจากเมืองกาญ
อ๋อเป็นเลย
เป็นเลยเอาเป็น
ไม่ได้เข้าฟิตไว้
ไม่ได้ไม่
อ๋อ
แล้ว
ปลาฟิต
ทำไมต้องเป็นปลาสดอ่ะ
เพราะปลาเราจะใช้ปลาเป็นหมดอ่ะ
เพราะต้องการเงินสดไหม
ต้องการเงินสด
อย่างนี้
บางคนหิ้วของมาเราก็ทำให้ใช่ไหม
ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านจะสั่งเนี่ยสั่งติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อก็ ทางร้านก็ได้ทางที่ร้าน จะสั่งมาส่งที่ร้านเอามาเอาจากร้านเลยมาจากร้านเลยนะครับ
งั้นวันนี้พวกเราหิวแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเราต้อง ขอฝากรายการเรา
ลุยก่อนใช่
ฝากรายการเราทุกวันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดี
ช่อง
ช่องททบ 5ครับวันนี้เราต้องขอตัวก่อน
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐมจำหน่ายเป็ดสดไก่สด และยังจำหน่ายหน้ากากหมู คอหมู ลิ้นหมู หางหมู หมูบด